ผมวิเชียร สุวรรณประทีปนะครับ ก็ โอ้ฟังคนจะรอนะ เรื่อง เรื่องราวเมื่อในอดีตนะครับ บางครั้งนะครับ มันเป็นของขวัญครับ แต่บางครั้ง มันไม่อยากจะไปรื้อฟื้นนะ เพราะว่า มันเจ็บ แล้วก็มันก็ไม่อยากจะไปรู้สึกไม่อยากไปรื้อฟื้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่ใช่ Top Up to Rich เราก็จะไม่พูดเรื่องราวแบบนี้นะเพราะว่า มันจะทำให้เรา เศร้าเหงาหงอยนะครับเราก็จะคุยในเรื่องที่ดีนะครับกับครอบครัว กับทุกคนนะครับแต่เพราะว่าเป็น Top Up to Rich อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ให้ทุกคนนะครับ เห็นนะฮะครอบครัวของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างการทำธุรกิจและแนวคิดซึ่งให้สอดคล้องไปทั้งสามีภรรยาและลูก นะครับ อ่ะนะครับเวลาที่เหลืออยู่นะครับผม อ่ามาเพิ่มเติมข้อมูลนะครับอ่าเพิ่มเติมข้อมูลว่าทำไมต้อง Top Up to Rich นะครับเพราะว่า Top Up to Rich มีอะไรทำให้เราจึงมั่นใจว่าเอาชีวิตและครอบครัวนี้ฝากไว้ได้นะครับ อ่าผมมีนะฮะอ่า เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอนะครับให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งนี้ทำให้ผมมั่นใจและผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ก็จะมั่นใจพร้อมไปกับผมเหมือนกันนะครับ อ่า ในระหว่างที่ รอ หน้าจอนะครับ อ่าเดี๋ยวผม แบ็กกลับไปนะ วันนี้หน้าจอก็เป็นของโค้ชยารอนะครับ ทุกท่านครับ เพื่อให้ทุกท่านเกิดความมั่นใจในธุรกิจ Top Up to Rich แล้วก็ชีวิตเราทั้งครอบครัว นะครับที่ฝากชีวิตไว้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนพิจารณานะครับว่าถ้ามันใช่ถ้ามันตรงประเด็นแล้ว ลุยกันต่อนะครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอ นะครับ ผมใช้เวลาในการทำธุรกิจนี้นะครับ ไม่นานนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นและมั่นใจนะครับ สิ่งนี้ครับ ที่มันอยู่ในระบบ Top Up to Rich ซึ่งวันนี้ครับทุกคนครับ Fintech ครับ เราเกี่ยวข้องกับ Fintech Fintech คืออะไร Fintech เกี่ยวกับมันคือธุรกรรมทางการเงินครับ วันนี้ทุกคนซื้อสินค้าจ่ายผ่านระบบครับ จ่ายผ่านระบบอะไรครับ แอปธนาคาร เงินที่เราเอาไปฝากธนาคาร นะครับเพื่อจะใช้แอปธนาคารแล้วก็ ซื้อขายจ่ายไปอีกล้านหนึ่งสู่ล้านหนึ่ง เงินของเราครับเงินของเราครับ ผมยกตัวอย่างนะครับเอาเป็นว่า คนละหนึ่งล้านแล้วกัน วันนี้ หลายคนเอาเงินไปฝากธนาคารทุกคนรวมกันอยู่ที่ธนาคารหมดเลย สิบคนก็สิบล้านร้อยคนก็ร้อยล้าน พันคนก็พันล้าน ธนาคารครับ เอาเงินพันล้านไปทำอะไรครับเอาเงินพันล้านของเรา เอามาปล่อยกู้ให้กับเราครับ มาปล่อยกู้ให้กับเรากินดอกครับสามบาทถึงหกบาทครับ หก อ่า สามเปอร์เซ็นต์ถึงหกเปอร์เซ็นต์นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ถึงหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮ้ยเงินเรานะเนี่ยเงินเรานะแต่พอกลับมาเป็น เปลี่ยนสถานะปุ๊บเราเป็นหนี้เขาเฉยๆเลยเราเป็นเราต้องจ่ายดอกเขา เงินเราแท้ๆ นะครับ เราต้องจ่ายดอกเขาครับ พอจ่ายดอกเขาเสร็จปุ๊บนะฮะ อ่าเห็นไหมครับธนาคารรวย รวยไหมครับธนาคารรวยเนาะ ธนาคารรวยแล้วครับ และเราครับเราเป็นหนี้เงินเราแท้ๆครับ อ่ะแบ็คกลับมาใหม่ครับมาดูครับทุกท่านมาดูเนาะ มาดูครับ ทุกๆครั้งการจ่ายวันนี้ทุกคนไม่ปฏิเสธการจ่ายผ่านแอปธนาคารแล้วครับ ไม่มีใครปฏิเสธครับ ผมไปซื้อของนะครับล่าสุดที่ไปซื้อที่ อมรพันธ์รีสอร์ทครับ เขาไม่รับเงินสดครับ เขาไม่รับเงินสด ไม่รับไม่ไม่รับเงินสดครับ ไม่รับเงินสดครับ เพราะว่าเราจะต้องจ่ายผ่านแอปธนาคาร แล้วก็อีกหลายๆร้านครับที่เราไม่สามารถซื้อของด้วยเงินสดได้เห็นไหมครับโลกเปลี่ยนหมดแล้ว นะครับย้อนกลับมาดูที่ Top Up Trip ครับ Top Up Trip มี FinTech ครับ นะครับเราสามารถซื้อสินค้าผ่านระบบของเราได้เลย แล้วแอปธนาคารไม่ได้มีเงินคืนครับ แอปธนาคารเวลาจ่ายจ่ายแล้วไม่มีเงินคืนครับ ไม่มีเงินคืนครับ นะครับวันนี้รูปแบบเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ อ่ะโอเคครับมาดูครับเงินของเราตอนนี้ถ้าเรามาอยู่ใน Top Up to Rich ทุกๆครั้งที่มีการซื้อขายจ่ายผ่านระบบมันจะอยู่ในแอปธนาคารไอ้มันจะอยู่ในแอปของ ไอ ที เอส นะครับเราซื้อขายจ่ายผ่านระบบแล้วก็เอาเงินกลับคืนมาดูนะครับทุกท่านครับ ธุรกิจของเรานะครับ อ่าธุรกิจของเรานะครับมันคืออะไรครับ ไอ ที เอส นี่คือหัวใจครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อ ใช้ในการสร้างฐานข้อมูล ทุกครั้งนะครับ อ่า สร้างฐานข้อมูลเนี่ยการใช้แอปพลิเคชันทุกๆแอปพลิเคชันเราจะต้อง ใส่ข้อมูลตัวเราไป นะครับซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ว่าเป็น Big Data เจ้าของแอปพลิเคชันเหล่านั้นรวยหมดเลยครับ ซึ่งเป็นทรัพย์สินนะครับซึ่งเป็นทรัพย์สิน แล้วธุรกิจของเราครับนี่ครับทรัพย์สินครับมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับทรัพย์สินครับสินทรัพย์ดิจิตอลครับ นี่คือแอปพลิเคชันของเราครับ ทุก user ที่เข้ามาในธุรกิจของเรา ใน Top Up to Rich มันคือสินทรัพย์ดิจิตอลครับทุกท่านครับลองหลับตานึกภาพดู วันนี้เรามีแค่คนหนึ่งคนนะครับ ที่เป็น มหาเศรษฐีหรือว่าใครก็ได้เอาตัวเราก็ได้ครับเรามีรายจ่ายเท่าไหร่ครับ วันนี้เรามีการซื้อขายจ่าย เดือนละเท่าไหร่ลองคิดดูครับในครอบครัวหนึ่ง นะครับครอบครัวหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับครอบครัวผมเนี่ยก็หลายหมื่นเลยครับ ถ้าเราครอบครองกลุ่มคนเหล่านี้ไว้อยู่ในภายใต้สายงานของเรา แล้วมีการซื้อขายจ่ายผ่านระบบ เงินจะย้อนกลับมาหาเรา นะครับทุกท่านลองคิดดูนะครับว่ามันมหาศาลขนาดไหนวันนี้ครับผมยกตัวอย่างมาถึงตอนนี้เนาะยกตัวอย่างนะครับในการที่ เรามาจ่ายผ่านระบบอ่ะให้ดูเลยนะครับเราจ่ายผ่านระบบ หรือสินค้าครับผมจะเข้าให้ดูนะครับว่า ถ้าผ่านระบบของเรานะครับวันนี้ถ้าองค์กรผมมีคนหนึ่งแสนคน องค์กรผมมีคนหนึ่งแสนคนนะครับผมชวนคนทำบุญ ชวนคนทำบุญครับ ผมชวนคนทำบุญครับ คนละสี่สิบบาทผมชวนคนทำบุญคนละสี่สิบบาท ทุกท่านดูนะครับ ความมหัศจรรย์ของระบบนี้ ผมชวนคนทำบุญสี่สิบบาท นะครับนี่คือในห้องธรรมมหาเศรษฐีนะครับ คนหนึ่งแสนคนทำบุญกับผมนะครับ คนหนึ่งแสนคนทำบุญกับผมสี่สิบบาททุกท่านดูนะความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นครับ สิบ อาร์ วี เท่ากับหนึ่งบาทครับ สิบ อาร์ วี เท่ากับหนึ่งบาทครับสิบ อาร์ วี เท่ากับหนึ่งบาทครับ หนึ่งบาท ทำบุญเลยครับเช้านี้ นะครับทำบุญเลยครับ อ่า ต้องใช้ระบบแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าทำบุญเลยครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันก่อนเลยครับ อ่ารหัสไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าใส่รหัสไว้ก่อนนะนั่นนะก็จะบอกว่าเราจะได้สี่สิบนะครับเราจะได้อ่าทำบุญสี่สิบบาทนะครับเราจะมีรีฟันกลับคืนมาหนึ่งบาทเรามีองค์กรหนึ่งแสนคนทำบุญพร้อมกับเราเราจะได้หนึ่งแสนบาทครับ นี่ครับนี่คือระบบของเราครับ ทำบุญชาตินี้ครับ รวยชาตินี้เลยครับไม่ต้องรอชาติหน้าครับ นี่คือระบบ Top Up to Rich ครับ อยากให้ทุกคน เข้าใจและเห็นสิ่งนี้ ผมใช้เวลาความเข้าใจ นะครับผมสมัครเดือนกันยายนคือเดือนนี้แหละวันที่สิบสอง นะครับวันที่สิบสองเดือนกันยายนแล้วศึกษา สามสิบกันยายนยังไม่ไปไหนครับยังไม่ไปไหนมาไหนเพราะว่าอะไรครับเราใช้ ความรู้ เดิมๆความรู้จากอาชีพเดิมมาทำธุรกิจครับ มันไม่สามารถทำ Top Up to Rich ได้ครับ ผมจึงเปลี่ยนแปลง รูปแบบใหม่ครับ มาฟังแนวคิด การทำธุรกิจของท่านประธานดรสรัตน์ไพศาลสรวัตร ในคลิปวิดีโอที่ส่งไว้ในห้อง ซี อี โอ ทุกฟังก์ชันเลย ผมฟังแนวคิดของท่านประธาน นะครับตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี หก ฟังหมดเลยฟังครบเลยครับแล้วฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก นะครับจนถึงเดือนตุลาคมสิ้นเดือนตุลาคมครับผมส่งยอดนะฮะ ก่อนตุลาคมส่งยอดให้โค้ชสุเจนนะครับ สี่หมื่น คะแนนนะครับโค้ชสุเจนบอกว่าอีกนิดเดียวก็เป็นตำแหน่งเจ็ดแล้ว ทุกท่านครับ ผมประสบความสำเร็จในวันนั้นนะครับตำแหน่งเจ็ดเดือนตุลาคมหลังจากนั้นครับก็ประสบความสำเร็จจนถึง Blue Diamond ณปัจจุบันนี้ ทุกท่าน ท่านใช้ความเชื่อใช้ความเชื่อนี้ นานเท่าไหร่ ความสำเร็จของท่านมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของท่าน วันนี้ Top Up to Rich ไม่ได้ใช้ความเชื่ออะไรมากเลยครับ มันเป็นคณิตศาสตร์ครับ คณิตศาสตร์ไม่โกหกใครครับ ธุรกิจ Top Up to Rich มีทั้งหมดสามศาสตร์ที่รวมกันครับที่พิสูจน์แล้วคณิตศาสตร์บางคนบอกยังไม่เชื่อคณิตศาสตร์ ทางวิทยาศาสตร์ครับ ทางวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้ไหมครับพิสูจน์ได้ครับ ทางพุทธศาสตร์พิสูจน์ได้ไหมครับพิสูจน์ได้ครับ ทางพุทธศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าองค์กรที่จะมาทำร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราการทำธุรกิจร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราเนี่ย ล้วนแล้วคนเคยทำบุญร่วมกันมาเมื่อในอดีตครับ นะครับวันนี้ที่ย้อนกลับมาแบบนี้เนี่ยแผนข้อที่สามที่ท่านประธานบอกว่าลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยโลด มันคือทางพุทธศาสตร์เลย ทางพุทธศาสตร์เพราะว่าถ้าคนเหล่านี้ไม่ใช่เป็นลูกเนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกที่เคยทำบุญร่วมกันมาสามีภรรยาเนี่ยมันจะเกิดร่วมกันมาไม่ได้แต่ท่านประธาน ออกแบบไว้เป็นลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยโลด ทางวิทยาศาสตร์ล่ะครับถ้าทางวิทยาศาสตร์บอกว่าไงครับ ใครเป็นลูกก็ตรวจ ดี เอ็น เอ เห็นไหมครับทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ได้ทางคณิตศาสตร์ล่ะครับทางคณิตศาสตร์ครับเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นครับ นี่ครับพิสูจน์ได้ท่านใช้ความเชื่อแบบนี้นานเท่าไหร่ถ้าท่านใช้ความเชื่อเร็วท่านประสบความสำเร็จได้ไวนะโอเคครับเวลาที่เหลืออยู่นะครับผมจะบอกว่า Top Up to Rich มีระบบที่เป็นเทคโนโลยียอดเทคโนโลยีที่อยู่ในนี้แล้วสำคัญครับมีระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ที่อยู่ ในระบบด้วยแล้วระบบ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับวันนี้ธุรกิจเครือข่าย ทุกๆธุรกิจล้วนล้วนแล้วอยู่ภายใต้เครือข่ายหมดเลย เรา จะอยู่ภายใต้เครือข่ายคนอื่นหรือว่าเราจะสร้างเครือข่ายของเราเองครับ นะฮะ นี่ครับ ธุรกิจของเรานะครับ ท่านประธานของเราจบงานวิจัยระดับปริญญาเอกดุษฎีนิพนธ์แนวทางการบริหารทุนมนุษย์แบบบูรณาการ ทุกท่านครับคำว่ามนุษย์นี่สำคัญเราทำธุรกิจเกี่ยวกับมนุษย์ครับ มนุษย์ครับ มนุษย์มีการเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา สำคัญครับ ธุรกิจทั่วๆไปที่เรามองเห็น วันนี้ครับการเรียนรู้การสื่อสารการส่งต่อ ถ้ามาเทียบกับ Top Up to Rich เทียบ Top Up to Rich ไม่ได้เลย ห้องเราเปิดเรียนกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าจนถึงสี่ทุ่ม ไม่มีสถาบัน โรงเรียนไหนนะครับที่จะมา มาสอนมาบอกกันขนาดนี้ครับ มนุษย์นะครับต้องมีการศึกษามนุษย์ต้องมีการเรียนรู้มนุษย์ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนี่ครับถึงจะเป็นมนุษย์พันธุ์ดีครับ ธุรกิจของ ธุรกิจของ Top Up to Rich มีมนุษย์เป็นวัตถุดิบครับ เวลาเราจะทำกิจการอะไรก็แล้วแต่อย่างขายข้าวมันไก่คุณจะต้องมีไก่เป็นวัตถุดิบครับ แต่ Top Up to Rich มีวัตถุดิบคือมนุษย์ครับ วันนี้เรา จะคัดสรรวัตถุดิบนี้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นห้องเรียนต่างๆนี่ครับเป็นตัวคัดมนุษย์อย่างดีเลยครับจะเป็นมนุษย์พันธุ์ดีเลยครับ ท่านใช้นะครับธุรกิจการตลาดหลายระดับซึ่งเอาการตลาดแบบเครือข่ายนะครับเอามาใช้ในระบบนะด้วยกระเป๋าเงินอัจฉริยะก็คือไซส์ต่างๆนั่นเองครับตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับนี่ก็คือ แนวทางหรือว่าหัวใจการทำธุรกิจของพวกเราเพราะฉะนั้นทุกท่านจะใช้ความเข้าใจเรื่องนี้นานเท่าไหร่ ถ้าท่านใช้ความเข้าใจนี้วันนี้เดือนนี้ วันนี้ถ้าท่านเข้าใจวันนี้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้เลยครับ ถ้าท่านใช้ปีหน้าท่านประสบความสำเร็จปีหน้าสิบปีเข้าใจ ท่านใช้เวลาถึงสิบปีที่เข้าใจธุรกิจนี้ ถ้ายี่สิบปีนะครับยี่สิบปีก็ยี่สิบปีประสบความสำเร็จ ท่านเลือกเอาครับจะเอาเดือนนี้หรือปีหน้าหรือสิบปีข้างหน้านะครับวันนี้ครับที่ผมเข้าใจธุรกิจนี้นะครับการที่เราลงธุรกิจ นะครับ ที โอ Family นะครับเราใช้แผน ที โอ Family แล้วสำเร็จสำเร็จแบบไหนครับสำเร็จ สำเร็จแล้วก็สำเร็จทั้งครอบครัว ด้วยแผนธุรกิจไม่เหมือนธุรกิจอื่นครับธุรกิจนี้ครับ นี่ครับ การวางผังนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ต้องลองผิดครับลองถูกอย่างเดียว แล้วโชคดีมากๆนะครับวันที่ผมวางผังนี้ ผมเองก็ไม่ได้รู้มาก่อน โค้ชจะรอเพียงแต่ว่าจะสมัครเพื่อ ช่วยผมเท่านั้นเอง ผมไม่รู้มาก่อนครับว่า ต้องเอาครอบครัวมาลง นะครับมารู้ตอนหลังครับโชคดีที่วางครอบครัวไว้แล้ว เวลาเราทำนะครับ ทำธุรกิจเนี่ย ทำธุรกิจกับคน นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดแต่ถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวของเรา ทุกอย่างนะเป็นครอบครัวของเราเราจะทำงานง่าย นะครับ วันนี้ครับอย่ารออยู่ฝั่งซ้าย นะครับไดมอนด์ลูกชายอยู่ฝั่งขวา เราทำกับครอบครัว นะครับ ทำที่ลูกได้ที่พ่อแม่นี่คือแผนธุรกิจซึ่ง ถ้าใครเข้าใจแผนนี้ปุ๊บเนี่ยวันนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็เป็น sapphire ได้เลย นะครับไม่ต้องลังเลแล้วครับเพราะผมมีเป็นตัวอย่างอยู่แล้ววันนี้นะครับเนื่องด้วยเวลานะครับวันนี้ก็จะบอกว่า ที โอ ดีที่สุดนะผมก็เป็นตัวอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาศึกษานะครับที่เรียนวันนี้นะครับท่านจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับเรียนครับถ้าใช้เวลาวันละหนึ่งชั่วโมงท่านจะใช้เวลาถึงยี่สิบเจ็ดปีครับรอได้ไหมครับ ถ้าเรียนวันละห้าชั่วโมงครับท่านจะใช้เวลาถึงห้าปี ไม่ไหวนะครับเราใช้เวลาแปดชั่วโมงครับทำธุรกิจนี้เรียนครับแปดชั่วโมงใช้เวลาสามปี ก็ประสบความสำเร็จได้ครับผมใช้เวลาเรียนรู้ครับแปดชั่วโมงครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้ภายในสามปีครับขอบคุณมากครับคืน